สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ พระ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับผมเดินทางนะครับมารับชมต่องวดครับ สูตรทำเงินนะครับปู่สายตัด นะครับท่านผู้ชม งวดวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นะครับมื้อนี้บ่าวเฒ่าก็ได้นำปัจจัยมาถวายปู่นำนะครับสาธุบุญกับ เอฟ ซี เด้อนะครับผม เพิ่นร่วมนะครับทำบุญนะครับ สร้างซุ้มประตูนะครับซุ้มประตูหน้าวัดพี่น้องนะครับประตูประตูโขงหน้าวัดนะครับนะครับผม เพิ่นจะยกเสาวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นะครับมื้อนี้ได้มาหาปู่แล้วนะครับปู่สายตัดนะครับผม ก็จะนำปัจจัยที่ เอฟ ซี เพิ่นได้ร่วมทำบุญนำปู่ นะครับร่วมสร้างประตูซุ้มประตูพี่น้อง นะครับก็จะถวายให้ปู่นะครับท่านผู้ชม ถ้า เอฟ ซี สนใจนะครับอยากจะทำบุญนะครับผม add ไลน์บ่าวเฒ่ามาครับผม ศูนย์ หก สาม สอง สี่ แปด เก้า หก เก้า ห้าเด้อพี่น้องเด้อก็จะได้นำมาถวายปู่ให้ นะครับงวดที่ผ่านมานะครับสูตรทำเงินนะครับจุดในตารางปู่ก็ถือว่าแม่น นะครับเก้าศูนย์ นะครับแล้วก็เลขวิ่งปู่ให้วิ่งวิ่งหนึ่งเม็ดเดียวนะครับหนึ่งมาแปดหนึ่ง นะครับเอาเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันนะครับท่านผู้ชมมาฮอดมาถึงแล้ว กราบนมัสการครับปู่
จ้ะเจริญ
กราบนมัสการเจ้าค่ะปู่
จ้ะเจริญพรจ้ะ
นะครับ ถวายปัจจัยนะครับ เอฟ ซี เพิ่น ได้ได้รวมมาทำบุญซุ้มประตูวัดนะครับผมสาธุ
สาธุสาธุเฮงเฮงรวยรวย
นะครับปู่ ครับผม รวมเป็นเจ้าภาพนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับเพราะว่า อันนี้ครับที่บ่าวเฒ่าไทยเบิ่งนะครับผมด้านหน้าวัดนะครับ
อืม
ปู่เพิ่นจะสร้างซุ้มประตูวัดนะพี่น้อง จะยกวันที่ยี่สิบสามเมษายนมาปู่
ยี่สามเนี่ยยก
ยี่สิบสามยกเสานะครับท่านผู้ชม
อืม
สาธุบุญน้ำครับเอางวดที่ผ่านมาสูตรทำเงิน นะครับ สูตรทำเงินของปู่นี่กับแม่นท่านผู้ชมนะครับผม เห็นไหมครับ หนึ่งนะครับติดหนึ่งนี่ปูว่าให้เน้นบนนะครับหนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหก วิ่งวิ่งหนึ่งเม็ดเดียวปูว่าบนเด้อถ้าเก้าปูว่าถ้าลักเก้านี่ล่างเห็นป่ะพี่น้อง เก้าศูนย์อยู่ในแต่ล่างน่าอยู่แถวบนปูบริจับให้นะพี่น้องเนาะ วิ่งหนึ่งก็ถือว่าแม่นนะครับเลขในตารางกับแม่นครับแต่ว่าจับคู่นี่เอาบ่เข่าบ่เป็นหยัง นะครับ
จับต่อ
ลักเก้าบริจับใส่ศูนย์พี่น้องศูนย์ก็มี
<laughs>
เอาไหมงวดนี้นะครับปู
อืมเอาไหม
สิบหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมสูตรทำเงินปู
ลองมึงจะไปจังไหนต่อ
เอฟ ซี ก็จะเฮ็ดเป็นอยู่นะครับเพราะว่าสูตรปูกับบอก
สูตรง่าย
สูตรง่ายๆนะครับผม
ๆยังออกว่าไงแปดหนึ่งนะ
อ่างวดสี่แปดหนึ่งครับปู
สิบหกเนาะเมษา
ครับ
เจ็ด หนึ่ง สอง สาม
ครับ
สี่ ห้า หก มันไปจากไหนแล้วมัน เจ็ด แปด เก้า ศูนย์หนึ่ง
โอ้ คือได้ตัวเก่าปู
ได้ตัวเก่าหมดเลย
ได้ตัวเก่า
ใช่บ่ล่ะ
เอา งวดนั้นมันออกไอ้ มันออก หกสองหก ล่องไรนี่ปูมันเป็นมันได้ตารางตัวเดียวกันบ่ครับ
อืม
ว่ามันนับสองเลยบ่ค่ะปู่
อืม ตัวเดียวกันนั่นแหละ
ตัวเดียวกันนะปู งวดที่แล้วอ่ะ
หกสองหก
หกสองหกตัวเดียวกันนั่นลงตัว
ตัวเดียวกันนะปู
ลงตัวเดียวกัน
หก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง
อืม
สองสามสี่ห้าหกได้ตัวเดียวกันปู อ่านะครับลงแต่แค่สลับสลับแถวบนแถวล่างนะปูเนาะ
อืม
อ่าเอาท่านผู้ชม นะครับได้สี่ห้าหก
จับคู่ ในเลขตารางมาแล้ว
โอ้ตารางในตัวเก่า แต่ว่ากระง่ามท่านผู้ชม
จับในตาราง
ครับปู
สี่เก้า สี่ศูนย์
ครับ
สี่หนึ่ง ห้าเก้า ห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง
สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง
อืม
หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่ง
อืม เด่น เด่น ห้า
เด่นห้า
วิ่งห้าป่ะครับปูวันเนี่ย
ห้าตัวเดียว
วิ่งห้าเม็ดเดียวท่านผู้ชม
ตัด
อ่า โอ้ใช้ยาพี่น้อง
ตัด
ครับโอ้
ตัด
เอางวดที่แล้วมาตัดงวดนี้ตัดบ่ปู
ตัดเก่าบ่มา
อืม ปูว่าเก่าบ่มาว่าซั่นท่านผู้ชมตัด ตัดสี่เก้าห้าเก้าหกเก้า ตัดตัวไหนออกตัวนั้นอีกบ่เนาะปูเนาะ
อืม
นะครับผม ตัวเน้นครับปู
จะได้เรียกเรียนดูแค่นี้
นาน หาศูนย์บ่าวเฒ่าอีกแล้วท่านผู้ชม
เหลือเลขเด่นอยู่แค่นี้
เหลือห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
ห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
มันเลขเด่นมีแค่นี้มันเลขเด่นในหลายสูตรชนกันชนชนกันห้า
ครับ ครับปู
เลขชนกันที่ห้า
ชนกันที่ห้างวดนี้
อืม
ครับ
เลขหลายๆสูตรชนกันตัวเดียว
ครับผม
ชนกันที่ห้า
เก้า เก้านี่บ่มาบนบ่มาล่างบ่ปู หรือจังได
อืม
ปูตัดเก้าเนี่ย
เก้านี่บ่มาบน
เก้าไม่มาบนแต่มาล่างได้มันบ่ปู
อืม
ครับ อ่าท่านผู้ชมที่ปูตัดเนี่ยสี่เก้าหาเก้าหกเก้านี่คือว่า เก้าไม่มาบนแต่ผู้ใดติดล่างนี่มาได้เด้อพี่น้องเด้อ
อืม มาได้
สี่เก้าห้าเก้าหกเก้ามาได้
มาได้อ่าในละเลขออกอีหยัง
นะครับ
บ่ แปดศูนย์สาม
ครับแปดศูนย์สามสี่แปดหนึ่ง
อันหนึ่งอันนี้ดับล่างไว้เนี่ย เก้า แปด เก้า ศูนย์ ล่างบ่มาเก่าคือกัน
ครับเอา ไม่มาทั้งบนทั้งล่าง
อ่า
เอา
<laughs>
ปูว่าดับดับทั้งบนทั้งล่างนะพี่น้องเด้อเก่าเนี่ย อ่า
มีมีมาได้แต่หลักร้อยหามา
แต่ว่าหานี่เด่นเล่นมาปู
หามาเด่น
อืมหามาเด่นท่านผู้ชม
หาเด่น
ปูยำนะครับห้าเด่น
หาเด่นมากๆชนกันทุกสูตรเลย
หาเด่นมาก ครับ ชนกันทุกสูตร
อืม
นะครับท่านผู้ชม
อืมพิจารณาเบิ่ง
เก้านี่ ดับทั้งบนดับทั้งล่าง
อืม
อืม ดับทั้งบนดับทั้งล่าง
เก้าไม่มาบนไม่มาล่าง
ครับผม
อืม
<laughs>
อืม ลองพิจารณาเบิ่ง
ครับปู
มักมักบักมักบ่
อ่ามักบอกปูว่าเอาพี่น้องตัวใหญ่ๆ อ่ะ สูตรทำเงิน
อืม
เห็นไหมครับงวดที่ผ่านมาเนี่ย แต่ว่า ปูตัดก็มีมีโอกาสออกเด้อท่านผู้ชมเด้อผู้ใดมักกะจัดไว้เลย
ในในตารางมานำกันได้หมดทุกตัว
เห็นไหมครับปูว่าในตารางมานำกันในหมดครึ่งงวดที่แล้วเนี่ย เก้าศูนย์นะปูเนาะ ปูไปจับนี่หลักเก้าเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกนะครับ อ่าศูนย์สี่ ศูนย์ห้าศูนย์หกนี่นะปูนะขันจับศูนย์เก้ากับเขาเก้าศูนย์
อืม บ่นี่
ครับ
เบิ่งอีกสูตรหนึ่งเนาะเบิ่งเลขเด่น
เลขเด่นมาปู
อ่า เบิ่งเลขเด่นดู
ครับ
เบิ่งอีกสูตรหนึ่งเป็นจังใด มันจะเป็นจังใดสูตรนี้
สองคู่นี่หาลอตเตอรี่ไว้เลยปปูหาศูนย์หาหนึ่งเนี่ย
อืม
อ่าจองไว้เลยพี่น้อง หาศูนย์ดังอีกแท่งวดนี้พี่น้อง
อืมเป็นจังได เด่นห้า
เด่นหา อ่า เอานะท่านผู้ชม
อย่าบอกนะว่าจะมาหาหาอีก
<laughs> อ่าบ่แน่ได้ปูงวดนี่เอาท่านผู้ชม นะครับ สูตรทำเงินนะครับ ปูให้วิ่งห้าตัวเดียวนะครับ ชนกันหลายสูตรหานี่มาบนมาล่างปู ห้านี้เน้นบนเน้นล่าง
มันสุดสุดบน
เน้นบนนะพี่น้องนะสูตรสูตรทำเงินนี้เน้นบนเป็นบปู
เน้นบน
เน้นบนนะครับ เน้นบน นะครับผม
อืม
ในตาราง สี่ ห้า หกนะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง
อืม
หลัก สี่ กับ สี่ เก้า สี่ ศูนย์ สี่ หนึ่ง
เน้นบน
ห้า เก้า ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง หก เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง นะครับปูว่า ตามสูตรนี้เก้าดับบ่มาบนล่างนะพี่น้องเด้อ
อืม
แต่ว่า ให้เน้นตัวตัดปูผู้ใดมักตัวเน้นเนี่ยตัดตัวไหนออกตัวนั้น นะครับ
อันเน้นเน้นตัวนี้
เน้นหาหนึ่งบ่ปู
อืม
เน้นบนแต่ว่าผู้ใดมักล่างก็จองลอตเตอรี่ไว้นะพี่น้องเนาะ
อืม
วงกลมให้สองคู่ห้าศูนย์กับห้าหนึ่ง
ถ้าเน้นเน้นห้าหนึ่ง
หกศูนย์หกถ้าเน้นเน้นหาหนึ่งบ่ปู
อืม
หกศูนย์หกหนึ่งนี่ตัวร่องบ่ครับ
ตัวรอ
สี่ศูนย์สี่หนึ่งกับตัวร่อง
แต่ว่าเลขสงกรานต์มันจะชอบตัวนี้
เอาหกศูนย์
หกศูนย์ศูนย์หก
ผมมักผมมักแถวนี้แล้วปูสี่สี่เก้าห้าเก้าหกเก้าพี่น้อง
อืม
อ่า นะครับถ้าติดกับหาก็มักแถวหานะครับห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งนี่
อืม
อ่าหาไว้เลย
หามาเลย
นะครับก่อนดังนะพี่น้องเด้อก่อนมันสิดัง
เลยหาหาลอตเตอรี่ไว้
หาลอตเตอรี่ไว้ปูว่าแต่ว่าชุดนี้เป็นเน้นบนนะปูเนาะ
อืม อืม
มาล่างได้
หาล่างได้
ตัวที่ปูตัดนี่ก็มีโอกาสมาได้ด้วยพี่น้องเด้อ เอาเป็นตัวเน้นซะนี่ตัวตัดนี่
อืม
<laughs> นะปู
อืม
เด่นห้านะครับ
เด่นห้า
อ่าท่านผู้ชมแคปหน้าจอครับผม
หน้าจอ
กราบขอบบุญขอบคุณปูนะครับผม พอกันคลิปหน้านะพี่น้อง สวัสดีครับ